เจ้าเมกาโลดอนก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 7-8 ตัวที่เราขายไปนะครับเพื่อเป็นเงินในการสมทบทุนในการซื้อเบ็ดอันนี้ Heaven Rod นะครับ ในวันนี้เราจะใช้เบ็ดอันนี้นะครับตามเมกาโลดอนกลับมาเพื่อจะตกได้มาเป็น Heavenly นะครับคือหลังจากอัปเดตที่เล่นมานะครับผมรู้สึกว่าเมกาโลดอน spawn ง่ายขึ้นวันนี้จะลองดูนะฮะว่าใช้โทเทมในการปรับเวลาแล้วเมกาโลดอนจะมาง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ North Star Serpent นะครับได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้มา 8 ตัวนะครับเป็น Heavenly ตัวหนึ่งตัวนี้อันนี้ 80,000 เลยนะ แล้วก็ Spectral Serpent ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวเหมือนกันนะฮะ ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง Big ตกได้ง่ายมาก boost เซิร์ฟไปด้วย Robux นะครับคูณ 100 กว่าเท่า ตกง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะมีกล่องสมบัติที่เราต้องเปิดเพื่อรับเป็นพวกเหยื่อ ได้แต่เงินน่ะ ได้เงินแล้วก็ปลาตัวเล็กๆโอ้ไม่เห็นได้เหยื่อเลยได้สักเท่าไหร่ sell ดูซิทั้งหมด 390,000 เองเหรอ Spectral Serpent North Star Serpent โอ้ ไปนึกว่าจะได้สัก 500,000 สักล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้ 300,000 เองเอาละฮะเราไปซื้อโทเทมก่อน มีอยู่ 500,000 อันละเท่าไหร่นะ 2,000 ใช่ไหม 2,000 2,000 คูณ 100 ก็คือ 200,000 2,000 คูณ 100 คือ 200,000 แล้วก็อีก 50อีก100,000แล้วก็อีก 50 โอเคครับ150 อันเอาแค่นี้ก่อน ดูซิใช้กี่อัน มันเป็นตอนเช้าตอนเช้าก็เจอตอนคืนก็เจอนะฮะ ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนเลย3 อัน วันนี้ชายนี่ด้วยโอ้ ไม่เอาอะเอาเมกาโลดอน4 อัน 6 อัน หรือว่าเรารู้สึกไปเองว่ามันง่ายขึ้น <laughs> ตื้อ Moonlit Mirage คืนนี้เป็น mutate 11 อัน 12 14 เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ใส่ได้ทั้งตอนเช้าตอนกลางคืน โอ้โห16 อันครับ ไม่มีใครแย่งด้วย <laughs> 16 อัน ต้องอยู่แต่แถวนี้ตรงนี้นี่คือบริเวณที่เราจะต้องตกเจ้าเมกาโลดอนต้องใช้เรดาร์ไหมเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์คือบางทีเรากะระยะผิด มันจะเสียเวลาไป ตรงนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าเมกาโลดอนจะเป็น Heavenly ไหม เมกาโลดอน Heavenly ใช้อันนี้ดีกว่า Resilient ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ต้องเป็นสีแบบ exotic เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ All Fish ใช้ไป16อันใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองดูอีกรอบนึงนะฮะดูค่าเฉลี่ยถ้าอันต่อไป10กว่าอันก็มาอีกก็น่าจะพอลุ้นได้อยู่ มาแล้วครับ ติด Heavenly เถอะ เจ้าเมกาโลดอนในหน้า cutscene น่าจะไม่เห็นนะครับว่าเป็น Heavenly ต้องไปดูในกระเป๋า ถ้าติดนะโอกาส 15% ที่จะเป็น Heavenly ไหนต้องมานะเมกาโลดอน มา ไม่ได้เห็น cutscene นี้มานาน เรามาตามเก็บโอ้โหเป็น Ancient ด้วย อู้ เบ็ดตกปลาสวยมาก Heavenly เถอะ โอ้โหทุกคนครับ This is amazing <laughs> Ancient Megalodon เป็น Heavenly ตัวแรกที่ตกได้ ก็ติด Heavenly เลยครับงดงามมากตัวแรกก็มาเลย โอ้โหสุดยอด อันต่อไปอันต่อไปโอ้โหเก็บไว้ดีกว่าอันนี้ไม่อยากขายเลยอะเมื่อกี้มาแบบตอนที่เราเปลี่ยนเลยไหมหรือว่าต้องรอ จะไม่ได้ไม่เป็นไร อันที่3อันที่6โอ้โหจริงด้วยครับ มัน มาเร็วกว่าเดิมมาก อยู่ไหนเมกาโลดอน ตัวที่2จะเป็น Heavenly ไหมถ้าเป็น Phantom แล้วเป็น Heavenly ด้วยคือโอ้โห พลังแห่งเสื้อ I'm Noob เป็น Phantom เป็น Heavenly เป็นตัวธรรมดาเป็น Heavenly คือมันจะครบหมดเลยนะฮะ3ตัว ยังไม่มายังไม่มา ว่ายไปเล่นๆก่อนนะเมกาโลดอนรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ มาดูว่าใช่หรือเปล่าลบ 80% เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้ก็80ใช่ไหม จริงๆ Ancient จะ85ไม่ใช่เหรอหรือว่า Phantom 85อันไหนก็ได้มาเหอะ เมกาโลดอนตัวที่2ขึ้นมา ตัวธรรมดาแน่เลย ตัวธรรมดา แสดงว่า Phantom ใช่ไหมลบ85แต่จะติด Heavenly ไหม ดูสิ เมกาโลดอนไม่ติดครับ มันเรียกง่ายมากเลยครับ ผิดจากตอนแรก ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปเปลี่ยนเซิร์ฟมา เพื่อนใช้เป็น100 อันนะกว่าจะได้ ยังไม่ถึง50 อัน มาอีกแล้ว โอ้มันดีจริงๆอยู่ไหนเจ้าเมก มันคือที่สุดของที่สุดและที่สุด อ๋อนู่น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 โอ้ยดูยากฝนตกด้วย เอาละมา Phantom มาหน่อยนะ Phantom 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 Heavenly Megalodon น้ำแข็ง Frozen Swordfish มายากแค่ตัวนี้ ไม่กินเหยื่อสักที เจ้าหมึก มาแล้ว-80เรียกแป๊บๆมา ตามล่าเมกาโลดอนได้ สบายๆยังมีแบบอื่นอีกใช่ไหม mutate อื่นที่เรายังไม่ได้ ออโรล่าอย่างนี้ ใช่เลยครับออโรล่าฮะ เมกาโลดอนที่เป็นออโรล่า แต่เป็นออโรล่าคือตกได้กี่กิโลอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ขึ้นมา level up พอดี โอ้ Ancient อีกแล้ว ติด Heavenly ไหม เลยระวังตกเรือระวังตกเรือ ตกเรือจนได้ <laughs> ไม่เป็น Heavenly ครับเสียดายเสียดาย มันเรียกง่ายมากๆมันเพลินมากเลยเดี๋ยวนะ Aurora Rod Aurora Rod ได้ 6,000 กิโลไม่ได้ฮะ จริงๆใช้โทเทมได้นะ ปรับสภาพอากาศผมตกปลาทำไมเนี่ย <laughs> ผมลืม <laughs> โอ้โหมาแล้วครับ <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่นี้ โอ้โหไม่ถึง50อันตัวที่4มาแล้ว40อันครับเฉลี่ยคือ10อันมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดจะซื้อตัวเทมมาฟาร์มคุ้มไหมผมว่าไม่น่าจะคุ้มมั้ง เพราะว่าเมกาโลดอนราคาลดนะฮะ ถ้าเป็นช่วงตอนอัปเดตตอนแรกนี่คือราคาดีอยู่ โดน nerf ราคาไป มูลค่าหายหมดเลย อ๋อแต่ว่าใช้อันนี้ได้นี่ Jolly Holly Berry กับออโรล่านะฮะ เป็น mutate อื่นได้ กินยากแค่ตัวนี้ มาแล้วครับ-80อีกแล้ว ขึ้นมาซะ Ancient อีกไหม ตัวธรรมดาฮะ ติด Heavenly หน่อย ตัวที่4แล้วนะ ขึ้นมาเลย Heavenly ไหม ไม่ Heavenly ครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ